อะไรก็โพสอะไรก็โพสโพสไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเขาหารู้ไหมนะครับว่าเรากำลังทำ passive income อยู่นะครับ มันเป็นการสั่นสะเทือนนะครับ
stream ไม่ได้เลยนะครับ มันหายนะครับ แล้วก็คลิปเรียวก็โพสต์ไปก็ หายนะครับ ไม่มีวี่แววไม่ขึ้น ไม่ขึ้น feed ไม่ขึ้นหน้า wall
สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ เฮ็ดไว้ นะครับ ก็เลย ได้ฮู้เนาะได้ฮู้จัก ว่าบ้านเฮาน่ะมีหยังดีๆหลายอย่างเด้อคุณพี่ช็อกโกแลตขม นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีไม่มีไม่มีวิดีโอให้เราไปไปดูได้นะวิดีโอที่เราจะจะ ที่โพสต์ไปนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าวิดีโอที่เราโพสต์ไป ตั้งแต่ที่เราทำมานะครับ แบบเออมันมันย้อนกลับมาหาเราได้ยังไงก็ไม่รู้ตอนแรกมันหายไปหมดเลยนะ <laughs> แต่พออยู่วันดีคืนดีระบบเขา ประมวลเจอนะครับเขาก็ แต่ภาพนิ่งไม่มีปัญหานะครับ ลงได้สบายๆนะครับ แต่ ของพี่เรียวไม่ขึ้นเลย ปีหนึ่งเพิ่งได้สิบสองเรียว
อืมกลับมาแล้วครับ <laughs> กลับมาแล้วครับ
ครับเดี๋ยวผมจะนวดสักหน่อยนะครับ เอาลองดูแง่เสียโอ้นี่ผมได้เครื่องนวดมาครับ โอ้
ทุกวันทุกวันนะครับสังขารเป็นอะไรที่ไม่เที่ยงจริงๆนะครับเพื่อนๆคุณรุ่งนภาครับ เป็นอะไรที่ไม่เที่ยงไม่ตรงเนาะเรา
เครื่องโทรศัพท์เรามันเต็มใช่ไหมพอมันเต็มมันก็ มันก็ลำบากในการทำงานนะครับเพื่อนๆก็เราก็ต้องคอยลบรูปลบอะไรออกนะครับ หาด้วยนะเอามาทำเป็น คลิปสั้นได้มาตัดเป็นคลิปสั้นได้ประมาณนี้นะครับก็คือทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ เป็นเหมือนกันเขาปรับใหม่มันมา
เพื่อนๆ นะครับเราต้องจินตนาการถึงความสำเร็จใช่เลยครับคุณพี่สวัสดีคุณพี่มารีรัตน์นะครับแล้วก็คุณพี่ช็อกโกแลตขมด้วยนะครับ สิบนาทีแล้วเพื่อนๆนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะเวลามันเร็วมากเลยครับ รู้สึกตื่นมาเช้านี้รู้สึกสดใสนะครับสดชื่นมากๆเลยเพราะว่า เมื่อวานนี้เราได้กิน
กับทาง เอ ไอ เขารู้นะครับว่า ช่องของเราแล้วก็ช่องของคนที่เราดูที่เรากำลังดูอยู่นะครับ มี engagement นะครับก็จะมีการเข้านะครับมันเป็นการฝึกฝนให้เรา กล้าแสดงออกมากขึ้นเมื่อเราเมื่อก่อนนี้เราเป็นคนที่เงียบๆไม่กล้าแสดงออกนะครับเป็นคนที่ว่า อาย ว้ายเล็บจะหักนะเพื่อนๆเล็บตัวนี้ เมื่อคืนโพสต์คลิปไปหลายคลิปเลยนะครับ เป็นคลิปที่ไปเดินตลาด แบบ แน่นแฟ้นนะมันเหมือนพี่เหมือนน้องกันเนาะแบบ ไม่ได้ไม่ได้เสื่อมคลายนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เป็นญาติพี่น้องกันนะ ยี่สิบพฤศจิกายน พศ สามห้า สดชื่นอย่างไรฉันจะได้เงินเยอะๆโอ้คนนั้นก็ได้เงินคนนี้ก็ได้เงินคนนั้นประสบความสำเร็จแล้วเอามาเปรียบเทียบกับตัวเราเองนะครับ มันจะทำให้เราท้อใจนะครับ ความคิดเราก็จะแคบลงนะครับ เช้าๆแล้วมัน อากาศดีนะครับวันนี้ อากาศดีมากๆเลย ถึงความสำเร็จบ่อยๆถ้าเรามีความฝันแล้วก็ จินตนาการถึงความสำเร็จว่าเราทำได้แล้วนะครับการ มันมันจะทำให้เราได้ฝันมาจริงๆเพราะว่าหนึ่งมันจะมีวิธีการในการที่จะทำให้ ทุกๆสิบห้านาทีเขาก็จะดังแบบนี้นะครับ ทุกๆเหมือนเหมือนเขาจะรายงานเวลาว่าเออตอนนี้ได้จะร้องดังร้องนานคือระยะเวลาจะนานกว่านี้ คือกลไกเขายังอยู่ได้ตลอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับที่แบบ รวดเร็วแบบแบบนั้นนะครับก็คืออย่าง บางคนที่ บอกบอกกับเพื่อนๆหลายๆคนว่าโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับมิตรภาพที่ดีๆที่คงมีต่อไปเรื่อยๆนะครับพวกเราชาว Facebook ชาวเรียวนะครับแล้วก็จะ มุ่งมั่น ขยับขึ้นไประดับหนึ่งมันง่ายแต่การรักษาให้มันคงอยู่นะครับมันก็ยากกว่านะครับอันนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะคนที่มาเล่น Facebook นะครับช่วงนี้ก็จะบอกว่าไม่ได้ นะครับโดยที่ว่าเราต่อสู้กับใครตัวเราเองนี่แหละครับที่จะต่อสู้กับตัวเราเองได้ดีที่สุดนะครับ พอเราต่อสู้กับตัวเราเองได้นะครับเราเหมือนกับ มัน มันมี engagement ที่ดีขึ้นนะครับ มี engagement ที่ดีขึ้นพยายามพัฒนา พัฒนา พัฒนาการทำคลิปการนำเสนอเรื่องราวอะไรต่างๆมีเมฆน้อยมากนะครับ วันนี้น่าจะแดดจัดนะครับ แต่เพราะว่าเย็นๆน่าจะมีฝนตกนั่นแหละถ้าบรรยากาศแบบนี้นะ ตอนนี้คลิปดีมากครับ คนดูแก่เยอะแล้วก็คนติดตามเยอะอย่างนั้นนะฮะโปรไฟล์อย่างนั้นถึงจะได้เงินนะครับแต่ถ้าโปรไฟล์หลักหมื่นเงี้ย ข้างโอเคอยู่เนาะร้านนี้ผมว่าใช้ได้อยู่นะครับพอเราตัดมาแล้วมันอยู่ทรงดีนะครับมันมันไม่ต้องทำ คือไม่ต้องเซตมากมันอยู่ของมันเองนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับจังเลยนะครับที่นี่ กับสักเครื่องนะครับเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะครับ ยังไงรบกวนระบบ เมกาด้วยนะครับว่า รบกวนดูดูให้หน่อยนะครับ
ในการที่จะทำให้ช่องเราเติบโตขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะครับในการ ทำช่องตรงนี้ให้เติบโตนะครับเพื่อนๆ สื่อสารทางบวกให้กับเพื่อนๆได้ได้ได้รับพลังพลังแห่งความสุขครับพลังบวกนะครับและให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้ดิ้นรนนะครับในการทำงานนะครับเพราะว่า ทุก
ขจัดออกไปครับให้มันเร็วที่สุดนะครับอย่าคิดลบนะครับคิดในเชิงบวก ให้จินตนาการถึงความสำเร็จว่าเราได้แล้วนะครับพูดแล้วขนลุกนะฮะ ว่าเราเป็นแล้วว่าเราได้แล้ว
เราไลฟ์ไปแบบติดต่อกันเรื่อยๆทั้งเดือนเนี่ยฮะ มันจะพุ่งขึ้นเป็น เยอะขึ้นนะฮะกราฟเราอ่ะมันจะพุ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง
นี้ใส่ได้ ง่ายๆนะครับแต่ข้างนี้ใส่ยากนะครับ
ครับคุณพี่ธีรนัย เนี่ยฮะ เป็น เขาเรียกว่าอินทผลัมนะครับลูกใหญ่มากเลยนะเริ่มนิ่มแล้วครับเนี่ยฮะ <laughs> คือยากมากๆเลยครับพี่ลำไพ <laughs> เพราะเพราะว่าเราคลิปเราก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ไวรัลเนาะยังไม่ดีมากนะครับ ที่ระบบเขาบอกว่าเขากำลังปรับปรุงเนาะ ปรับปรุงระบบใหม่อะไรประมาณนี้เราก็ โอ้ยระบบปรับปรุงเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ งงๆอยู่นะครับก็คือไม่สบายใจอ่ะเนาะคนดีแล้วก็ ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆยังไม่มี engagement นะครับ คือทำมาก็นานอยู่นะครับผมผ่านทุกคุณสมบัตินะ แต่รุ่มๆดอนๆนะครับ
ก็ช่วงช่วงชีวิตมันก็ผ่านไปแบบรวดเร็วเนาะ โอ้สมัยก่อนนี่นะแบบว่า มันมีทั้งความสุขความสุขเนาะ มันผ่านมาได้ยินเสียงนะครับ อยากให้ได้ยินเสียงนะครับ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง ก้าวไปตามความฝันของตัวเองนะครับ เป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามละวางบางสิ่งให้ได้นะครับก็ไม่ขัดกับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ ต้องทำอะไรที่มัน มันมันเป็นอะไรที่ทำได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เราทำได้ คุณมารีรัตน์นะครับไม้แก้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับ เอ่อเป็นผู้จัดน้องใหม่นะครับช่องยังไม่โตนะครับคุณเหลี่ยมดีกำลังรับชมสวัสดีนะครับ ก็ตอนแรกตอนที่ผมอยู่ปหนึ่งปสองเนี่ยฮะโอ้โหแบบว่าขยันขยันลงคลิปนะครับ ขยันมากๆเลยนะครับลงคลิปวันละสิบนาทีแล้วเพื่อนๆนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะเวลามันเร็วมากเลยครับ รู้สึกตื่นมาเช้านี้รู้สึกสดใสนะครับสดชื่นมากๆเลยเพราะว่า เมื่อวานนี้เราได้กิน พออยู่ไม่ได้มันก็ล่มเราก็จะไปหาเราจะไปเล่นอะไรล่ะทีนี้ <laughs> ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เรื่องแพลตฟอร์มของ Facebook เขาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับดูแลสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าในช่วงวัยแบบเราเนี่ยมัน สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ค่ะช่องอ้อย แดดน่าจะร้อนมากนะครับวันนี้ สวัสดีครับใคร ผมนึกว่าผมเป็นคนเดียวนะครับตอนแรกตกใจมากเลยครับ เพราะว่าช่องนี้เราก็ เราก็ทำมาเนาะทำมานาน ความดึงดูดนะครับมันจะทำให้เราสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับคนที่รับชมอยู่นะครับคุณรัศมีเจิมแสนนะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับคุณพี่เดี๋ยวผมเดินแป๊บเดียวนะครับผมไปเอากาแฟครับ น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับเราก็จะหมดกำลังใจเราไปท้อเราก็จะท้อไปเองแล้วก็ฝ่อไปเองเราก็ไม่คือทำแล้วมันไม่ได้อะไรเราก็ เราก็ ลาลาไปนะ ที่เข้ามาทักทายผู้จัดนะครับ ในช่องนี้ก็ช่องเล็กๆนะครับเป็นช่องไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันนะครับท่องเที่ยวการเดินทางอะไรจิปาถะนะครับ คือเราไม่ มีเมฆน้อยมากนะครับ วันนี้น่าจะแดดจัดนะครับ แต่ผมว่าเย็นๆน่าจะมีฝนตกนั่นแหละถ้าบรรยากาศแบบนี้นะ ตอนนี้เช้า เออ ปวดหลังนะครับก็สามารถทำได้ <laughs> ถ้ามีเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ไปเบิ้งคลิปเพื่อนน่ะเออ เพื่อน ไปถ่ายน้ำตกมองหันมองนี้ให้เบิ้งเนาะ แล้วก็มี อำเภอหนึ่งเนาะมันมี สวนใด ครีเอเตอร์แบบเรานะครับ ถ่ายรูปเยอะๆนะครับถ่ายคลิปเยอะๆนะครับเราควรที่จะมีพวก เอส เอส ดี นะ สบายครับ ก็กำลังแบบ พยายามอยู่ลงภาพนิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผ่านทุกคนสมบัตินะครับแต่ก็ยังไม่ปังอะไรไม่ดังกับเขาเท่าไหร่นะครับก็อาศัยว่าเรายังไม่ได้เอาจริงเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นแอนทีคมากๆเลยนะครับ บรรยากาศดูเลยครับ เหมือนเราได้ย้อนเวลาย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคเลยเขามีกาแฟให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆก็เลย น้อยใจนะครับไม่อยากจะทำนะครับปล่อยทิ้งเลยนะครับ เกือบเดือนหนึ่งอะครับไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ลงแต่เขาน่าจะชอบกินแบบเอ่อ กินแบบเป็นเป็นแห้งนะฮะเป็นก็เรียกอินทผลัมแห้งนะครับ เอ่อ ดื่มกาแฟเพราะว่าเขามีน้ำร้อนก็ตั้งไว้ให้นะครับเราก็ จะมากดน้ำร้อนนะครับ ก็ดื่มกาแฟนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆได้ยินไหม ครับคุณพี่ธีรนัย เนี่ยฮะ เป็น เขาเรียกว่าอินทผลัมนะครับลูกใหญ่มากเลยนะเริ่มนิ่มแล้วครับเนี่ยฮะ <laughs> เห็นให้ตัวเราเองนี่แหละ คือแบบ engagement เราจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับเป็นไปได้นะครับให้ไลฟ์ยาวๆนะครับเพื่อนๆไลฟ์ยาวๆไปเลยครับตั้งกล้องแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยไปเราก็จะลงคลิปไปบ้านเราเมืองเรานะครับ โอ้โหน่าจะมีความสุขนะครับผมว่าอ้าวมันต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นของเรานี่นะครับ จุดเริ่มต้นจุดแรก พูดถึงเรื่องอะไรนะเมื่อกี้ ลืมเลย <laughs> พูดถึงเรื่องของการจินตนาการเนาะเราต้องจินตนาการถึง <laughs> แจ้งข่าวไปที่ Facebook เนาะ เพื่อนๆลองดูเช็คเสียงให้หน่อยนะครับว่าเสียงใช้ได้ไหมนะครับแต่งานที่ผมทำเนี่ยผมจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะไปไปมาๆระหว่างกรุงเทพนครปฐมนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดครับ นะครับก็ สวัสดีทักทายนะครับสำหรับคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคือเวลากลางคืนเขาก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับปิด เรื่อง ความปลอดภัยต่างๆนะครับค่อนข้างดีนะครับมี
นะครับตอนนี้ก็ ไม่มีไม่มีไม่มีวิดีโอให้เราไปไปดูได้นะวิดีโอที่เราจะจะ ที่โพสต์ไปนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าวิดีโอที่เราโพสต์ไป
ชัยรัตน์นะครับกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีทักทาย
นะครับ การไลฟ์สดนี้เป็นการยืนยันตัวตนของเราที่ดีที่สุดนะครับ ให้กับ ทางระบบเขารู้นะครับว่า เราไลฟ์สดนะครับ
คุณธีรนัยแซ่ล้อนะครับก็ เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับที่ สวัสดีครับคุณพี่ธีรนัยสวัสดีครับ ที่เจอกันนานแล้วนะครับตั้งแต่โน่นนะครับ
ได้แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือการทำให้ช่องเรา โตนี่แหละครับทำให้ช่องเรามีวิวเยอะๆนี่แหละครับคือเป็นอะไรที่ ยากยากกว่าการที่จะทำคุณสมบัติด้วยซ้ำไปนะครับ
รอยต่อระหว่างกรุงเทพกับนครปฐมนะครับผมว่านครปฐมเป็นอะไรที่มันอยู่ติดกรุงเทพเนาะแล้วก็เดินทางสะดวกแล้วก็อย่างหนึ่งเนาะ เอ่อ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายนะครับเข้ามารับชมนะครับเคยเข้าไป ชมคุณพี่บัวไลอยู่นะครับคือช่วงกลางวัน
สามสิบกว่าปีครับ <laughs> สามสิบสองปีแล้วครับ เพื่อนๆนาฬิกาตัวนี้สามสิบสองปีคิดดูครับ
นะครับที่มาทักทายกันนะครับไม่ทราบคุณพี่รัศมีเจิมแสนนะครับอยู่ที่จังหวัดอะไรเนาะรับชมจากที่ไหนบอกผู้จัดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะรู้จักกันมากขึ้นนะครับเอ่อได้ดมได้ชอบโพสได้แต่ว่า มันเหมือนกับ มันไม่อยู่ในคลังนะครับ แล้วก็คลิปเรียวนะครับ ต้องไปโพสต์มายืนยัน มาทักทายเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเขาก็จะ ได้รู้จักเรามากขึ้นนะครับได้เห็นตัวตนของเรามากขึ้นเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเรานะครับเขาก็ เพราะถึง ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายนะครับวันนี้ก็น่าจะจบการไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในวันต่อไปนะครับเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานเนาะทักทายกันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่ เอ่อเข้ามา <laughs> ยังจำกันได้เนาะ ตั้งแต่สมัยทำแรกๆนะครับ ก็สู้กันมาเนาะ
ผมก็ผมว่านอนที่นี่ดีสุดเออฟังเสียง
ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วจ้าโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเรียบร้อยผมก็กำลังรับประทานอยู่นะครับ ส่วนมากก็ ถ้าไลฟ์สดตอนเช้าก็จะไลฟ์สดดื่มกาแฟนี่
เราเลื่อยแบบนี้เป้าหมายนะครับก็คือ เราต้องการที่จะ ให้ engagement เราดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับให้เรื่องเงิน
เออเดี๋ยวแชร์ไปก่อนนะครับเชิญเพื่อนมารับชม สุภาพนะครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับคุณพี่ครับ รายงานตัวด้วยนะครับว่าเอ้ยไม่ทราบอยู่จังหวัดอะไรอยากจะรู้จักกันเยอะขึ้นนะครับคุณพี่บัวไลเนี่ยเขาอยู่สปปลาวนะครับทางอุบลนะครับ
แต่ว่าเขามีน้ำร้อนก็ ตั้งไว้ให้นะครับเราก็ จะมากดน้ำร้อนนะครับ เพื่อดื่มกาแฟนะครับเพื่อนๆ
ที่แวะเข้ามาทักทายนะครับขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ เอ่อเป็นยังไงบ้างทุกๆคนนะครับ ที่ ที่เราเห็นที่เราโพสต์ไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ทำเอาคลิปวิดีโอยาวมาทำเป็นคลิปเรียว ซึ่งต่อไปถ้าเป็นแบบนี้ถ้าคลิปหายทั้ง
วันทุกวันนะครับสังขารเป็นอะไรที่ไม่เที่ยงจริงๆนะครับเพื่อนๆ คุณรุ่งนภาครับ เป็นอะไรที่ไม่เที่ยงไม่ตรงเนาะเราเพื่อนมันไม่ได้ผลนะครับคือไม่ได้ผลยังไงคือไม่ได้ผลในเรื่องของว่าไม่มีใครดูคลิปเรานะครับคุณพี่คุณรุ่งนภาครับ ไม่มีใครดูคลิปเราถึงแม้ว่าเราจะมีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ก็ หอมๆนะครับยามเช้าๆนั่ง พูดคุยกันเนาะพบปะพูดคุยทักทายเพื่อนๆนะครับ ในเวลา กี่ปีแล้วเนี่ยสิบกว่าปีแล้วมั้งฮะที่มามามาพักที่นี่นะครับ ลองดูเนาะเผื่อว่ามีคนมาชมไว้ที่บ้าน นะครับที่เข้ามาทักทายพี่จัดนะครับ ในช่องนี้ก็ช่องเล็กๆนะครับเป็นช่องไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันนะครับท่องเที่ยวการเดินทางอะไรจิปาถะนะครับ คือเราไม่ ที่แวะเข้ามาทักทายคุณพี่สมพงษ์ด้วยนะครับก็แวะเข้ามา ทักทายกันนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนั่งกินกาแฟแก้วหนึ่งก็จบแล้วนะครับในการไลฟ์นะครับสบายๆนะครับในเช้าวันนี้นะครับ กาแฟหมดพอดีนะครับในการไลฟ์หนึ่งไลฟ์นะครับขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับก็ จนเรารู้สึกได้ว่า แดชบอร์ดของเราเนี่ยมันจะ มันจะจากแดงมันจะเป็นน้ำเงินนะฮะ ก็เป็นเขียวเป็นเขียว เป็นยังไงบ้างครับ คุณพี่ธีรนัย เดี๋ยวเพื่อนๆนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรนะเวลามันเร็วมากเลยครับ รู้สึกตื่นมาเช้านี้รู้สึกสดใสนะครับสดชื่นมากๆเลยเพราะว่า เมื่อวานนี้เราได้กิน สวัสดีครับ กาแฟกันวันนี้ อ่านวด เวลาเราเมื่อยๆครับมันสะเทือนมากเลยเห็นไหมเห็นไหม ขนาดเสียงพูดเรายังสะเทือนเลย บรรยากาศตอนเช้าสดใสมากเลยนะครับ เปลี่ยน การทำงานนะครับ กับเปลี่ยน ระบบให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับปรับเปลี่ยนระบบให้มันเข้าที่ไปตอบหมดทุกคอมเมนต์หรอกครับ ผมเองก็เหมือนกันไม่มีเวลาไปตอบทุกคอมเมนต์ถ้าเกิดว่าช่วงช่วงไหนที่ เอ ไอ ดันนะครับบาง บางบาง บางภาพบางภาพนิ่ง เช้าเช้าแล้วมัน อากาศดีนะครับวันนี้ อากาศดีมากๆเลย เยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะครับสังขารเป็นอะไรที่ไม่เที่ยงจริงๆนะครับเพื่อนๆ คุณรุ่งนภาครับ เป็นอะไรที่ไม่เที่ยงไม่ตรงเนาะเรา
หานะนะเอามาทำเป็น คลิปสั้นได้มาตัดเป็นคลิปสั้นได้ประมาณนี้นะครับก็คือทำได้แค่นี้จริงๆนะครับ เป็นเหมือนกันเขาปรับใหม่มันมาฉันทำเพื่อ เอ่อ passive income ของฉันในวันข้างหน้า ฉันทำไว้เพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานฉันทำไว้เพื่อเอ่อ เข้าทาง อตอนนี้ก็ คลิป วิดีโอที่เราโพสต์ไปบางคลิปก็ อาจจะ ไปอยู่ที่ ไหนสักแห่งนะ
จะเครียดครับทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับวันนี้รู้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ กาแฟยามเช้า
กาแฟสักแก้วไหมครับ <laughs> ตื่นขึ้นมารู้สึกวันนี้รู้สึกหน้าตาสดใสนะครับแบบอืมสดชื่นนะเพราะเมื่อคืนนี้
พศสามห้าง่ายยังไงนะครับคลิปเราก็จะเป็นไวรัลนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือว่าหาคนดูคลิปเราให้ได้นะครับถ้าหาคนดูคลิปของเราได้คลิปเราก็จะดันจะปังนะครับเพื่อนๆ โอ้ขอบคุณ
มากเลยนะครับโอ้สบายมากเลยพี่ลำไพเนี่ย นวดเองโอ้ย ตอนเช้าๆเนาะตื่นนอนมาก็ได้นวดนะครับ นวดแบบนี้นะมัน
ค่อยชั่วหน่อย แต่ก็ยังมีแสงอยู่
เอ่อ เขาไปที่เขาไปทำงานอยู่แถวซาอุหรือว่าแถวอะไรเนี่ยครับแล้วเขาซื้อ ซื้ออินทผลัมที่โน่นมานะครับอร่อยมากนะครับ เป็นอินทผลัมแห้งนะครับ
ไปว่าผมไม่ได้ไปดูที่ว่ามันมีแจ้งเตือน ต้องตรวจสอบนะครับ น่าจะเป็นที่ตัวนี้แน่ๆเลยทำให้คลังเรียวเรา หา
จากปัญหาใดๆก็ตามนะครับ มันก็เป็นแค่อุปสรรคก็คือแค่เส้นผมนะครับเรามองที่เป้าหมายก็คือภูเขานะครับเราไม่ได้มองที่เส้นผมนะครับถ้าเรายังมัวมองอยู่ที่อุปสรรคก็พ้นได้แต่ว่า มันเหมือนกับ มันไม่อยู่ในคลังนะครับ แล้วก็คลิปเรียวนะครับ ต้องไปโพสต์ อ่า สวัสดีครับทักทายนะครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยใครที่กำลังรับชม นี่ก็ไม่ได้อันนี้ก็ต้องใส่ข้างนี้นะ อย่างนี้เหรอ แล้วก็ ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆยังไม่มี engagement นะครับ คือทำมาก็นานอยู่นะครับผมผ่านทุกคุณสมบัตินะ แต่รุ่มๆดอนๆนะครับรุ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันติดแดงหมดเลยครับ ทุกช่องเลยนะครับก็เออเราจะทำยังไงดีวิธีการเดียวนะครับที่จะทำให้ช่องเราเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับคือการไลฟ์สดตอนนี้เพจก็มีผู้สนับสนุนแล้วประมาณพันกว่าคนนะครับก็จะจะไล่ให้มันถึง ห้าพัน นะครับไม่ถึงสักทีครับ ยากเหมือนกันนะครับเพจเนี่ยกว่าที่คนเขาจะมาสนับสนุนเรานี่ที่ไปหมุนเวียนในธุรกิจเพื่อที่ว่าเราจะได้มีแพลตฟอร์มใช้ไปตลอดเวลาตลอดไปไม่งั้นแพลตฟอร์มเราก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ มานั่งอยู่ในล็อบบี้โรงแรมครับเพื่อนๆนะฮะ เขาจะมีรูปเก่าๆไว้ให้เราดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เพราะว่าเขาต้องรักษาภาพลักษณ์องค์กรนะครับ ไว้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะไปทำแบบเขาเลยมันก็ไม่ได้นะครับเราจะต้องรักษาภาพลักษณ์แล้วก็ ทุกคนก็ต้องการกำลังใจเนาะกำลังใจเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับเป็นพลังบวกเป็นพลังใจนะครับที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นในโลกออนไลน์นะครับถ้าเรามีตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ วันนี้ก็จะไลฟ์สักยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีก็พอนะครับเพื่อที่เป็นเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องนะครับผมไลฟ์นี่